สวัสดีค่ะ มีของขายเพียบเลยนะคะ ที่วัดสายไหมใช่ไหมคะ
มีนางนพมาศมาหลายองค์นะวันเนี้ยทำคอนเทนต์ให้หน่อยนางนพมาศ
แล้วน้องพม่าสวัสดีค่ะนางนพมาศ
ท้าวจุฬามณีฮะ ที่หลวงพ่อท่านเทศน์เมื่อเช้า ใครได้แต่งตัวสวยๆจะมีบารมีนะโยมนะสมัยก่อน
เห็นไหมมีบารมี
นางนพมาศสมัยก่อนเขาเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่งตัวสวยวันลอยกระทงวันเดียว
สาธุอ่ะสาธุอย่าง เนี่ย เข้าใจไหม
บูชากระทงลอยแม่น้ำวันรุ่งขึ้นได้เป็นมเหสีพระเจ้าแผ่นดิน้
โอ มาหายสีแล้วนะโอ้
เราที่ยังโสดอ่ะ เราที่ยังโสดเป็นโสดทำไมตายไปเศร้าเหงาซวง
ลองรถนะคะ
ก็นี่แหละมาลอยกระทงเดี๋ยวก็มีคู่เดี๋ยวก็มีคู่นะ
ป้าหนวงมันทำคอนเทนต์นะ โอ้ สด กินเปล่า
เชิญชาว TikTok มาทำคอนเทนต์ได้หน้าโลงศพ
เอาไหม
ที่เปิดให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญกัน
เอาหนึ่งอันค่ะเอาเนี่ย
รวมทั้งผ้าป่าลอยฟ้า
ไม่ค่อยสุกใช่ไหม
หลวงพี่นิวัฒน์ถ้ายังอยู่นิมนต์กราบนิมนต์ครับส่งนะมาสลับกับผมหน่อย จะได้ช่วยกัน จะได้ช่วยกันทำมาหารับประทานเนาะ